ชาวเน็ตชม พระเอกดังหยุดตอบทันทีหลังโดนตะโกนถามคำถามนี้ ถือเป็นหนึ่งในพระเอกดาวรุ่งลูกรักช่องเจ็ดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ยูโร ทศวรรธน์ ทาวาปี โดยผลงานที่ลาจอไปแล้วแจ้งเกิดให้ยูโรกลายเป็นสามีแห่งชาติของสาวๆก็คือ ละครเรื่องสามีชั่วคืน และที่กำลังจะลงจอฉายเร็วๆนี้ก็คือละครดราม่าสุดเข้มข้นอย่างเข็มซ่อนปลายนั่นเอง แต่ถึงแม้จะมีงานละครให้ชมกันไม่ขาดสาย แต่ก็ยังมีคนที่ไม่รู้จักหนุ่มยูโรเช่นกัน เพราะยุคนี้ดารานักแสดงผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดดังนั้น การที่จะไม่รู้จักดารานั้นเป็นเรื่องปกติมาก ซึ่งหนุ่มยูโรก็เจอประเด็นนี้เช่นกัน หลังไปงานอีเวนต์หนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด และกำลังจะเดินทางกลับระหว่างเดินไปขึ้นรถจู่ๆได้มีคุณยายท่านหนึ่งตะโกนถามว่าผู้ใดบักหล้าเจ้า ซึ่งทางด้านยูโร ทศวรรธน์ได้ตอบกลับไปว่า บักหล้าชื่อว่ายูโรครับแม่ วันพุธเด้อวันพุธ เบิ่งละครเด้อแม่เด้อ จากนั้นทางด้านยูโร ทศวรรธน์ก็ได้ยกมือไหว้ก่อนหันหลังกลับขึ้นรถ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักและถ่อมตัวของยูโร ทศวรรธน์กันอย่างมากมาย งานนี้หลายๆคนถึงกับยกให้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกในดวงใจเลย